ประเด็นที่สาม จะดูเรื่องการแบ่งมรดกระหว่างทายาทโดยธรรมนะคะ ทายาทโดยธรรมจะมีทั้งหมดสองประเภทค่ะ คือทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติ และทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรสค่ะ ในกรณีของคู่สมรสจะเหมือนกับผู้รับพินัยกรรมนะคะ ถ้าคู่สมรสตายก่อนหรือถูกกำจัด ผลคือจะไม่มีการรับมรดกแทนที่ค่ะ แต่ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นญาติ ตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง อนุสาม อนุสี่ และอนุหก บุคคลเหล่านี้หากเขาตายก่อนหรือถูกกำจัดก่อนเจ้ามรดกตาย อาจมีการรับมรดกแทนที่ได้ค่ะ ดังนั้นประเด็นนี้จะถูกแบ่งเป็นสามหัวข้อใหญ่นะคะ คือ หนึ่ง การรับมรดกของทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นญาติ และการแบ่งมรดกของญาติค่ะ สอง คือการรับมรดกแทนที่ ในกรณีของทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติตามอนุ หนึ่ง สาม สี่ หก ค่ะ และการแบ่งมรดกของผู้รับมรดกแทนที่ค่ะ ส่วน สาม คือการรับมรดกของทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นคู่สมรส และการแบ่งมรดกของคู่สมรสค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่การรับมรดกของทายาทโดยธรรม ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง ถึงอนุหก กันก่อนค่ะ ทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นญาติมีหกลำดับเท่านั้นนะคะ และจะต้องอยู่ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ ด้วยค่ะ ทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่ง ได้แก่ผู้สืบสันดาน นั่นก็คือลูกหลานเหลนลื่อ ซึ่งหลานในที่นี้หมายถึงลูกของลูกนะคะ ไม่ใช่หลานที่เป็นลูกของน้องหรือลูกของพี่ค่ะ ถ้าหากว่าเจ้ามรดกตาย แล้วเจ้ามรดกมีลูกและมีหลาน ลูกของเจ้ามรดกจะเป็นชั้นที่สนิทมากกว่า ก็จะได้มรดกก่อนโดยที่หลานจะยังไม่ได้ค่ะ หลานจะได้ก็ในกรณีที่ลูกตายก่อนแล้วหลานเข้ามารับมรดกแทนที่เท่านั้นค่ะ คำว่าผู้สืบสันดานตามอนุหนึ่ง ได้แก่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย คือบุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่จดทะเบียนสมรสกันค่ะ หรือกรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่บิดาได้จดทะเบียนรับรองบุตรโดยนิตินัยค่ะ กรณีที่เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย เวลาตอบจะอ้างแค่มาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุหนึ่งนะคะ ส่วนอีกสองประเภทคือบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองโดยพฤตินัย หมายความว่าเป็นบุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน และบิดาก็ไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรค่ะ แต่บิดามีการรับรองโดยพฤตินัย เช่นให้ใช้นามสกุล ส่งเสียค่าเลี้ยงดู เปิดเผยต่อบุคคลภายนอกว่าเป็นบุตร ถ้าหากบิดาได้มีพฤติการเหล่านี้ จะถือว่าเป็นบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองโดยพฤตินัยแล้วค่ะ ก็ให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย แต่เวลาตอบจะต้องตอบมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุหนึ่ง ประกอบกับมาตรา หนึ่งหกสองเจ็ด ค่ะ กรณีบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองโดยพฤตินัยจะเกิดแค่กับบิดาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบุตรจะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาเสมอค่ะ เพราะมารดาเป็นผู้คลอดบุตรออกมาค่ะ ส่วนประเภทสุดท้ายคือบุตรบุญธรรม ก็คือบุตรที่ผู้รับบุตรบุญธรรมจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมค่ะ เวลาตอบก็จะต้องตอบว่ามีสิทธิ์รับมรดกตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุหนึ่ง ประกอบกับมาตรา หนึ่งหกสองเจ็ด ค่ะ ต่อมาคือทายาทโดยธรรมลำดับที่สอง คือบิดามารดานะคะ บิดามารดาตามอนุสองต้องเป็นบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นค่ะ ซึ่งมารดาจะเป็นมารดาที่ชอบด้วยกฎหมายของบุตรเสมออยู่แล้ว เพราะเป็นผู้คลอดบุตรออกมาค่ะ แต่ในกรณีที่บุตรตาย บิดาตามอนุสองที่จะรับมรดกของบุตรได้ ต้องเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น บิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แม้จะรับรองโดยพฤตินัยก็ไม่สามารถรับมรดกได้นะคะ การจะทำให้เป็นบิดาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายกัน สามารถทำได้โดยการที่บิดากับมารดาไปจดทะเบียนสมรสกันในภายหลัง หรือบิดาจดทะเบียนรับรองบุตร ซึ่งจะเป็นการรับรองโดยนิตินัยค่ะ หรือเป็นกรณีที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร สามวิธีนี้จะทำให้บิดากลายเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย และมีสิทธิ์รับมรดกของบุตรของตนได้ค่ะ ต่อมาทายาทลำดับที่สาม คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ก็คือมีพ่อแม่เดียวกันค่ะ ในกรณีนี้จะถือตามความเป็นจริงนะคะ แม้พ่อแม่อาจจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ถ้าเป็นพี่น้องที่เกิดมาจากพ่อแม่เดียวกัน เขาจะถือตามความเป็นจริง ถือตามสายเลือดค่ะ สามารถรับมรดกกันได้ค่ะ ส่วนอนุสี่หรือลำดับที่สี่ คือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน คือพ่อเดียวกันแต่ต่างแม่ หรือแม่เดียวกันแต่ต่างพ่อ ก็จะถือตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ได้ดูว่าพ่อแม่ได้จดทะเบียนสมรสกันไหม แต่จะดูว่าเป็นพี่น้องที่มีพ่อเดียวกันหรือมีแม่เดียวกันไหมค่ะ และทายาทโดยธรรมลำดับที่ห้า ได้แก่ปู่ย่าตายาย ไม่รวมถึงทวดนะคะ และทายาทโดยธรรมลำดับที่หก คือลุงป้าน้าอาค่ะ ข้อสังเกตคือบุคคลที่จะเป็นทายาทที่รับมรดกได้ จะต้องมีสภาพบุคคลในขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย หมายความว่าต้องยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตายก่อนเจ้ามรดกค่ะ เพราะถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดก แต่ตายก่อนเจ้ามรดก ก็จะเป็นเรื่องการรับมรดกแทนที่นะคะ ที่จะดูในประเด็นต่อไปค่ะ จากมาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรคหนึ่ง จะเห็นว่าทายาทโดยธรรมมีทั้งหมด หก ลำดับนะคะ ส่วนลำดับในการรับมรดกจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ ค่ะ สิทธิในการรับมรดกตามลำดับ เมื่อทายาทโดยธรรมมีทั้งหมด หก ลำดับ สิทธิในการรับมรดกของเจ้ามรดกจะเป็นดังนี้ค่ะ มาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ วรรคหนึ่ง กำหนดว่าทายาทลำดับบนตัดลำดับล่าง หมายถึงว่าถ้าทายาทลำดับบนยังมีชีวิตอยู่ หรือยังมีผู้รับมรดกแทนที่ไม่ขาดสาย ทายาทลำดับถัดลงมาจะยังไม่มีสิทธิ์รับมรดกค่ะ เช่น ถ้าผู้ตายไม่มีผู้สืบสันดาน ไม่มีคู่สมรส ไม่มีบิดามารดา แต่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ซึ่งเป็นทายาทลำดับที่สาม และมีคุณปู่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นทายาทลำดับที่ห้า ในกรณีนี้ทายาทลำดับที่สามคือพี่น้องจะได้มรดกก่อนค่ะ โดยปู่จะยังไม่ได้มรดก เพราะปู่เป็นทายาทลำดับที่ถัดลงมาค่ะ แต่มาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ มีข้อยกเว้นอยู่ในมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ วรรคสองค่ะ คือทายาทลำดับที่หนึ่งไม่ตัดทายาทลำดับที่สองค่ะ หมายความว่าถ้าผู้ตายมีทั้งผู้สืบสันดานและมีทั้งบิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้สืบสันดานจะไม่ตัดสิทธิบิดามารดาของผู้ตายในการรับมรดกค่ะ คือทั้งผู้สืบสันดานและบิดามารดาจะได้มรดกเป็นส่วนเท่าๆกันค่ะ ตามมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ วรรคสอง สรุปก็คือทายาทโดยธรรมมีทั้งหมด หก ลำดับ ลำดับที่หนึ่งจะไม่ตัดลำดับที่สอง แต่โดยหลักแล้วลำดับบนจะตัดลำดับล่างค่ะ โดยการแบ่งมรดกในกรณีของญาติ ในกรณีที่ไม่มีการรับมรดกแทนที่นะคะ จะแบ่งตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม นั่นก็คือเราจะดูว่าทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกัน ถ้ามีหลายคน เช่นผู้ตายมีผู้สืบสันดานคือมีลูกทั้งหมด ห้า คน ทายาทโดยธรรมในลำดับที่หนึ่ง มีทั้งหมด ห้า คน ก็จะได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน ก็คือหาร ห้า ค่ะ แต่ถ้าหากว่าในลำดับนั้นมีทายาทโดยธรรมคนเดียว คนนั้นก็จะได้ส่วนแบ่งทั้งหมดค่ะ เช่นผู้ตายไม่เหลือใครแล้ว มีแค่บิดาคนเดียวเลย เป็นทายาทโดยธรรมในลำดับที่สอง บิดาก็จะได้มรดกทั้งหมดของผู้ตาย ตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม ค่ะ ต่อมาเราจะดูเรื่องการรับมรดกแทนที่ตามมาตรา หนึ่งหกสามเก้า กันนะคะ คอนเซปต์ของการรับมรดกแทนที่ คือทายาทโดยธรรมในลำดับนั้น ยังไม่ขาดสายค่ะ เช่นผู้สืบสันดานมีลูกหลานเหลน ลูกอาจจะตายก่อนเจ้ามรดก หลานก็อาจจะตายก่อนเจ้ามรดก แต่ยังมีเหลนค่ะ ถ้าเป็นกรณีนี้ปรากฏว่าเจ้ามรดกมีเหลน และมีพี่น้องร่วมสายเลือด ผลคือเหลนจะเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่งที่รับมรดกแทนที่ค่ะ ซึ่งสามารถรับมรดกแทนที่ได้ และพี่น้องร่วมสายเลือด ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่สาม ก็จะยังไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกค่ะ หลักเกณฑ์ของเรื่องการรับมรดกแทนที่ต้องเป็นทายาทโดยธรรมเท่านั้นค่ะ ถึงจะมีการรับมรดกแทนที่ได้ ทายาทตามพินัยกรรมจะไม่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นะคะ ซึ่งกรณีที่จะเกิดการรับมรดกแทนที่จะมีทั้งหมดสองกรณีค่ะ คือ หนึ่ง ทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์รับมรดกถึงแก่ความตายก่อนเจ้ามรดก เช่นเจ้ามรดกมีลูก และลูกก็มีลูก ซึ่งก็เป็นหลานของเจ้ามรดก ในกรณีที่ลูกตายก่อนเจ้ามรดก หลานสามารถรับมรดกแทนที่ได้ค่ะ ส่วนสอง คือกรณีที่ทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์รับมรดก ถูกกำจัดมิให้รับมรดกก่อนเจ้ามรดกตาย โดยเรื่องการถูกกำจัดนี้จะอธิบายเพิ่มเติมเป็นประเด็นสุดท้ายค่ะ การจะเกิดการรับมรดกแทนที่ตามมาตรา หนึ่งหกสามเก้า ได้ ต้องเป็นทายาทตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุ หนึ่ง อนุ สาม อนุ สี่ หรืออนุ หก ตายก่อนหรือถูกกำจัดก่อนเจ้ามรดกตายเท่านั้นค่ะ จะไม่รวมกรณีที่เป็นทายาทตามอนุ สอง ก็คือบิดามารดา หรือทายาทตามอนุ ห้า คือปู่ย่าตายาย และไม่รวมคู่สมรสของทายาทโดยธรรมที่ตายก่อนหรือถูกกำจัดก่อนนะคะ และข้อสังเกตสุดท้ายคือผู้สืบสันดานที่จะรับมรดกแทนที่ได้ต้องเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงเท่านั้นค่ะ จะกำหนดไว้ตามมาตรา หนึ่งหกสี่สาม ประกอบกับฎีกาค่ะ คำว่าผู้สืบสันดานโดยตรงหมายถึงว่าต้องมีสายเลือดของผู้ที่เข้ารับมรดกแทนที่ค่ะ ดังนั้นบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองโดยพฤตินัยก็สามารถเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงที่เข้ารับมรดกแทนที่ของบิดาที่ตายได้ค่ะ แต่ผู้สืบสันดานโดยตรงตามมาตรา หนึ่งหกสี่สาม นี้ไม่รวมกรณีของบุตรบุญธรรมนะคะ เช่นเจ้ามรดกมีลูกแท้ๆ คือ A และ A รับ B เป็นบุตรบุญธรรม ถ้า A ตายก่อนเจ้ามรดก B ที่เป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้มีสายเลือดของ A ไม่สามารถเข้ารับมรดกแทนที่ A ได้ค่ะ ในเรื่องการรับมรดกแทนที่ คนที่จะเข้ารับมรดกแทนที่ก็จะต้องมีสภาพบุคคลในขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ทายาทเข้ารับมรดกแทนที่ การแบ่งมรดกจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ ค่ะ คือคอนเซปต์จะเหมือนกันนะคะ คือผู้สืบสันดานในชั้นเดียวกัน จะได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน ตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สอง ถ้าเทียบกับมาตรา หนึ่งหกสามสาม ก็จะบอกว่าทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกัน ก็จะได้รับส่วนแบ่งเท่ากันถ้ามีหลายคน คือคอนเซปต์ในการคำนวณการแบ่งมรดก จะเป็นวิธีการคำนวณแบบเดียวกันค่ะ แต่จะอ้างเลขมาตราต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการรับมรดกเองก็จะแบ่งตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม หรือเป็นการรับมรดกแทนที่ก็จะแบ่งมรดกตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สอง หรืออนุ สาม ค่ะ ในกรณีที่ในชั้นนั้นมีผู้สืบสันดานแค่คนเดียว คนนั้นก็จะได้รับส่วนแบ่งทั้งหมดตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สาม ค่ะ เราจะดูตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างมาตรา หนึ่งหกสามสาม กับมาตรา หนึ่งหกสามสี่ กันนะคะ ตัวอย่างแรก เจ้ามรดกมีกองมรดก สิบแปด ล้าน ซึ่งเจ้ามรดกมีบุตรสองคนคือ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง มีบุตรสามคนคือ A B C สอง มีบุตรหนึ่งคนคือ D ในกรณีนี้ หนึ่ง และ สอง มีชีวิตอยู่ขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย คนที่จะมีสิทธิ์รับมรดกคือ หนึ่ง และ สอง ตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุ หนึ่ง เพราะเป็นผู้สืบสันดานชั้นที่สนิทกับเจ้ามรดกค่ะ หนึ่ง และ สอง จะได้รับมรดกกันคนละครึ่ง คือคนละ เก้า ล้านบาท จะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม ค่ะ เมื่อดูเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่สอง เจ้ามรดกมีกองมรดก สิบแปด ล้าน มีลูกสองคนคือ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง มีลูกสามคนคือ A B C สอง มีลูกหนึ่งคนคือ D ข้อเท็จจริงเหมือนกันกับตัวอย่างแรกนะคะ ต่างกันตรงที่ว่า หนึ่ง กับ สอง ที่เป็นบุตรของเจ้ามรดก ตายก่อนเจ้ามรดกค่ะ คือลูกตายก่อนเจ้ามรดกจะตาย ผลคือหลานไม่ว่าจะเป็น A B C หรือ D จะสามารถเข้ารับมรดกแทนที่ได้ตามมาตรา หนึ่งหกสามเก้า ประกอบมาตรา หนึ่งหกสี่สาม ค่ะ ในกรณีนี้ข้อเท็จจริงคือหลาน A B C และ D เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของ หนึ่ง และเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของ สอง นะคะ คือ A B C มีสายเลือดของ หนึ่ง และ D ก็มีสายเลือดของ สอง ทั้งสี่คนเลยเข้ารับมรดกแทนที่ได้ค่ะ การรับมรดกแทนที่นั้น ผู้ที่เข้าแทนที่จะได้ส่วนแบ่งตามส่วนของคนที่เข้าแทนที่นะคะ หมายถึงว่าเจ้ามรดกมีกองมรดก สิบแปด ล้าน ถ้าหากว่าบุตรคือ หนึ่ง กับ สอง ยังไม่ตาย หนึ่ง กับ สอง ก็จะมีสิทธิ์ได้มรดกกันคนละ เก้า ล้านค่ะ ดังนั้น A B C ที่เข้ารับมรดกแทนที่ของ หนึ่ง ก็จะได้จากส่วนของ หนึ่ง คือ เก้า ล้านบาท เมื่อ A B C มี สาม คน คือผู้สืบสันดานในชั้นเดียวกันมี สาม คน ก็จะได้ส่วนแบ่งเท่ากัน ก็คือหาร สาม จะได้คนละ สาม ล้านตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สอง ค่ะ ส่วน D ก็จะได้มรดกในส่วนของ สอง ก็คือ เก้า ล้าน ซึ่ง D เป็นผู้สืบสันดานคนเดียวในชั้นนั้น ก็จะได้รับส่วนแบ่งทั้งหมดเลย คือ D ได้ทั้ง เก้า ล้านเลย ตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สาม ค่ะ สรุปก็คือถ้าไม่ได้เป็นการรับมรดกแทนที่ การแบ่งมรดกจะเป็นตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม นะคะ แต่ถ้าเป็นการรับมรดกแทนที่ การแบ่งมรดกก็จะเป็นมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สอง หรืออนุ สาม ค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ตัวอย่างนี้จะช่วยให้เข้าใจการแบ่งมรดกและการรับมรดกของทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นญาติค่ะ ตามข้อเท็จจริงเจ้ามรดกมีกองมรดกเก้าล้านบาท เวลาวินิจฉัยก็จะต้องตอบก่อนว่ากองมรดกเก้าล้านบาทเป็นไปตามมาตราหนึ่งห้าเก้าเก้าประกอบมาตราหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ค่ะ คือเป็นสิ่งที่เจ้ามรดกมีอยู่ก่อนหรือขณะถึงแก่ความตายค่ะ เจ้ามรดกมีบุตรชอบด้วยกฎหมายคือ A มีบุตรนอกสมรสที่รับรองโดยพฤตินัยแล้วคือ B และมีบุตรบุญธรรมคือ C ค่ะ ทั้ง A B C มีสิทธิ์รับมรดกของเจ้ามรดกทั้งหมดเลยนะคะ โดย A เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย จะรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมตามมาตราหนึ่งหกสองเก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่งค่ะ ส่วนบุตรนอกสมรสกับบุตรบุญธรรม จะต้องตอบว่าเป็นทายาทโดยธรรมตามมาตราหนึ่งหกสองเก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง ในฐานะผู้สืบสันดานประกอบมาตราหนึ่งหกสองเจ็ดค่ะ โดยทั้ง A B C จะได้รับส่วนแบ่งเท่าๆกันคือคนละสามล้าน เป็นไปตามมาตราหนึ่งหกสามสามค่ะ ต่อมาถ้าหากข้อเท็จจริงปรากฏว่า A B C ได้ถึงแก่ความตายไปก่อนที่เจ้ามรดกจะตาย กรณีนี้ก็จะต้องมีการรับมรดกแทนที่นะคะ ถ้าหากปรากฏว่า A B C มีผู้สืบสันดานต่อไปค่ะ ตามข้อเท็จจริงก็ปรากฏเพิ่มว่า A มีบุตรบุญธรรมคือ L B มีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือ M และมีบุตรนอกสมรสคือ N ส่วน C มีบุตรชอบด้วยกฎหมายคือ Q ค่ะ เราจะดูทีละกรณีกันนะคะ กรณีแรก A ที่มีบุตรบุญธรรมเป็น L เมื่อ A ตายจะต้องมีการรับมรดกแทนที่ตามมาตราหนึ่งหกสามเก้า แต่ L เป็นบุตรบุญธรรมจึงรับมรดกแทนที่ไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่ผู้สืบสันดานโดยตรง คือไม่ได้มีสายเลือดของ A ค่ะ ตามมาตราหนึ่งหกสี่สาม เมื่อ L รับมรดกไม่ได้ ก็ถือว่าขาดสาย พอขาดสายเงินสามล้านในส่วนของ A ก็จะกลับสู่กองมรดกค่ะ ตอนแรก A B C มีสิทธิ์รับมรดกกันคนละสามล้านบาท แต่เมื่อ A ไม่มีผู้รับมรดกแทนที่ สามล้านบาทในส่วนของ A ก็จะไปเพิ่มให้ B กับ C ค่ะ B กับ C ก็จะมีกันคนละ สี่จุดห้า ล้านค่ะ ในกรณีของ B B มีบุตรชอบด้วยกฎหมายกับบุตรนอกสมรส ทั้ง M กับ N เป็นผู้สืบสันดานโดยตรงของ B เพราะว่ามีสายเลือดของ B ค่ะ จึงสามารถรับมรดกแทนที่ได้ตามมาตราหนึ่งหกสามเก้า ประกอบมาตราหนึ่งหกสี่สามค่ะ โดย M กับ N จะได้เงินคนละ สองจุดสองห้า ล้านบาท ตามมาตราหนึ่งหกสามสี่ อนุสองค่ะ คือแบ่งเท่ากันในผู้สืบสันดานชั้นเดียวกันค่ะ ส่วน C แม้ C จะเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้ามรดก แต่เมื่อ C มีสิทธิ์รับมรดก และเมื่อ C ตายไป บุตรชอบด้วยกฎหมายของบุตรบุญธรรมก็คือ Q สามารถรับมรดกแทนที่ได้ตามมาตราหนึ่งหกสามเก้า ประกอบมาตราหนึ่งหกสี่สาม เพราะว่า Q มีสายเลือดของ C ค่ะ เราจะดูแค่ชั้นที่ติดกันนะคะ คือ Q เราจะดูแค่ว่ามีสายเลือดของ C ไหม เราจะไม่ดูว่า Q มีสายเลือดของเจ้ามรดกไหมค่ะ เมื่อ Q เป็นผู้สืบสันดานคนเดียวในชั้นนั้น Q เลยได้ทั้ง สี่จุดห้า ล้านคนเดียวค่ะ ตามมาตรา หนึ่งหกสามสี่ อนุ สาม ค่ะ ตัวอย่างนี้ก็จะทำให้เห็นภาพเรื่องของการรับมรดกของทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นญาติ และการรับมรดกแทนที่นะคะ สุดท้ายเราจะมาดูเรื่องการรับมรดกของทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นคู่สมรสตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรคสองกันค่ะ คู่สมรสที่จะรับมรดกได้นั้นต้องเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย คือต้องจดทะเบียนสมรสกันเท่านั้น การที่บุคคลสองคนอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย จะไม่เกิดสิทธิ์ในการรับมรดกซึ่งกันและกันนะคะ แต่ในทางตรงกันข้าม คู่สมรสที่ร้างกันหรือแยกกันอยู่ หรือว่าไปบวช คือยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากัน แค่แยกกันอยู่หรือว่าไปบวช กรณีนี้ไม่ได้ทำให้การสมรสสิ้นสุดลง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไป อีกฝ่ายหนึ่งยังมีสิทธิ์รับมรดกของกันและกันอยู่ค่ะ โดยการหย่าจะทำให้สิทธิ์ในการรับมรดกจบไป แต่การหย่าจะสมบูรณ์เมื่อมีการจดทะเบียนหย่าเท่านั้นนะคะ การทำหนังสือสัญญาหย่าไม่ได้ทำให้การหย่าสมบูรณ์ค่ะ ถ้าหากว่ามีการหย่าสมบูรณ์แล้ว ต่างฝ่ายต่างจะไม่มีสิทธิ์รับมรดกซึ่งกันและกันอีกต่อไปแล้วค่ะ และคู่สมรสที่จะสามารถรับมรดกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ จะต้องมีสภาพบุคคลในขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายค่ะ ถ้าคู่สมรสตายไปก่อน จะไม่สามารถรับมรดกได้ และจะไม่มีการรับมรดกแทนที่นะคะ เพราะมาตรา หนึ่งหกสามเก้า ไม่ได้บอกว่าคู่สมรสสามารถมีการรับมรดกแทนที่ได้ค่ะ การแบ่งมรดกของคู่สมรสตามมาตรา หนึ่งหกสามห้า จะต้องพิจารณาว่าตามข้อเท็จจริง นอกจากผู้ตายจะมีคู่สมรส ผู้ตายยังมีทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติอีกหรือเปล่าค่ะ คือทายาทลำดับที่หนึ่งถึงทายาทลำดับที่หกค่ะ หลักในการแบ่งมรดกของคู่สมรสจะเป็นตามนี้เลยนะคะ คือมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุ หนึ่ง ถ้ามีคู่สมรสกับมีผู้สืบสันดาน นั่นก็คือบุตรของผู้ตายหรือว่าหลานเหลนในกรณีที่รับมรดกแทนที่ค่ะ คู่สมรสกับผู้สืบสันดานจะแบ่งมรดกเป็นส่วนเท่าๆกันต่อคนค่ะ ถ้าเจ้ามรดกมีคู่สมรสหนึ่งคน มีบุตรสองคน มีทายาทแค่นี้เลย ก็จะนำมรดกหารสาม คู่สมรสได้หนึ่งส่วน บุตรแต่ละคนได้อีกคนละส่วนค่ะ โดยมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุ หนึ่ง จะมีความพิเศษนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่มีคู่สมรสยังมีชีวิตอยู่ ผู้สืบสันดานยังมีชีวิตอยู่ และบิดามารดาก็ยังมีชีวิตอยู่ ในกรณีนี้ทุกคนก็จะได้หนึ่งส่วนเท่าๆกันเหมือนกับกรณีแรกค่ะ แต่ในการตอบต้องอ้างมาตราเพิ่มนะคะ ในการเชื่อมผู้สืบสันดานกับบิดามารดา ว่าบิดามารดาได้รับมรดกเสมือนหนึ่งเป็นทายาทชั้นบุตรตามมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ วรรคสองค่ะ ผลก็คือถ้าเจ้ามรดกมีมรดก สี่ล้านบาท มีคู่สมรสหนึ่งคน มีผู้สืบสันดานเป็นบุตรหนึ่งคน มีบิดาหนึ่งคน มารดาหนึ่งคน ทั้งสี่คนยังมีชีวิตอยู่ เงินมรดก สี่ล้านก็จะแบ่งให้คนละ หนึ่งล้าน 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 ตามมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุหนึ่ง และมาตรา หนึ่งหกสามสาม ค่ะ ต่อมามาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุสอง ถ้ามีคู่สมรสแล้วผู้สืบสันดานตายไปแล้ว แต่บิดามารดายังมีชีวิตอยู่ กรณีนี้คู่สมรสจะได้ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งบิดามารดาจะเอามาแบ่งกัน ถ้าเหลือแค่บิดามารดาเสียชีวิตไปแล้ว หรือเหลือแค่มารดาบิดาเสียชีวิตไปแล้ว บิดาหรือมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเต็มๆคนเดียวเลยค่ะ ตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม แต่คู่สมรสที่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว อันนั้นจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุสอง นะคะ ไม่ใช่มาตรา หนึ่งหกสามสาม ค่ะ ต่อมามาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุสอง ในกรณีที่ผู้สืบสันดานก็ตายแล้ว บิดามารดาก็ตายแล้ว คือเหลือแค่คู่สมรสกับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ก็คือเหลือแค่ทายาทโดยธรรมลำดับที่สามกับคู่สมรสค่ะ กรณีนี้ตามมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุสอง คู่สมรสก็จะได้ไปครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกองมรดกนะคะ ส่วนพี่น้องที่เหลือก็จะได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีหลายคนก็เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปแบ่งกันตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม ค่ะ ต่อมามาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุสาม ถ้าตามข้อเท็จจริงผู้สืบสันดานบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันตายหมดแล้ว ก็คือไม่มีอนุ หนึ่ง สอง สาม เหลือแค่คู่สมรสกับทายาทโดยธรรมลำดับที่ สี่ ห้า หรือ หก ตัวคู่สมรสก็จะได้ไปเลย สองในสามส่วนค่ะ ก็คือถ้ามี เก้า ล้าน คู่สมรสก็ได้ไปเลย หก ล้าน ส่วนอีก สาม ล้าน ทายาทลำดับที่ สี่ หรือ ห้า หรือ หก ก็จะแบ่งกันเท่าๆกันค่ะ และสุดท้ายมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุสี่ ถ้ามีแต่คู่สมรสคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรคหนึ่งเหลือเลย ผลคือคู่สมรสจะได้มรดกทั้งหมดคนเดียว คือได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เมื่อเราเข้าใจหลักการแบ่งมรดกของคู่สมรสร่วมกับทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติแล้วนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างนี้กันค่ะ ตามข้อเท็จจริง A เป็นเจ้ามรดก มีกองมรดก สิบหก ล้านบาท A มี B เป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย ตามข้อเท็จจริงในเวลาที่ A ตาย C บุตรชอบด้วยกฎหมาย D และ E เป็นบิดามารดาของ A M เป็นน้องชาย S เป็นน้องสาวต่างมารดา G เป็นย่า และ U เป็นลุง ทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่ค่ะ รวมถึง B ที่เป็นภรรยาก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ หลักการแบ่งมรดกจะเป็นตามนี้นะคะ กองมรดกของ A ได้แก่เงิน สิบหก ล้านบาท ตามมาตรา หนึ่งห้าเก้าเก้า ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ เนื่องจากข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่า A ได้ทำพินัยกรรมไว้ ทายาทโดยธรรมจะเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกของ A ค่ะ ได้แก่ทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นญาติ คือมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุ หนึ่ง นั่นก็คือ C บุตรชอบด้วยกฎหมาย ถ้า C เป็นบุตรนอกสมรสหรือบุตรบุญธรรม จะต้องตอบประกอบมาตรา หนึ่งหกสองเจ็ด ด้วยนะคะ แต่กรณีนี้ C เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ก็เลยตอบแค่มาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุ หนึ่ง ค่ะ ทายาทโดยธรรมในฐานะญาติที่ยังมีสิทธิ์ได้รับมรดกของ A นอกจากอนุ หนึ่ง ก็คืออนุ สอง คือมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุ สอง D และ E ที่เป็นบิดามารดาก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกด้วยค่ะ เพราะว่าอนุ หนึ่ง ไม่ตัดอนุ สอง ตามมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ วรรค สอง นะคะ ส่วนทายาทโดยธรรมในฐานะที่เป็นคู่สมรส ก็คือ B ที่เป็นภรรยาจดทะเบียนสมรส ก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรค สอง ค่ะ และต้องตอบด้วยว่าในกรณีของ M S G และ U เป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่ สาม ถึงลำดับที่ หก ไม่มีสิทธิ์รับมรดก เพราะตามมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์ วรรค หนึ่ง ถ้าทายาทลำดับบนยังมีชีวิตอยู่ จะตัดทายาทลำดับล่างค่ะ และการที่ C D E และ B ได้รับมรดกจากเงิน สิบหก ล้าน ทั้ง สี่ คนจะได้รับเป็นส่วนเท่าๆกัน คือได้คนละ สี่ ล้านบาทค่ะ ในกรณีของคู่สมรสได้ สี่ ล้านบาทตามมาตรา หนึ่งหกสามห้า อนุ หนึ่ง ในกรณีของ C เป็นบุตรได้ สี่ ล้านคนเดียว เพราะเป็นทายาทโดยธรรมคนเดียวในลำดับนั้นตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม ส่วน D และ E ได้คนละ สี่ ล้านบาท เป็นทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกันที่แบ่งเท่ากันค่ะ ตามมาตรา หนึ่งหกสามสาม ค่ะ ตามข้อเท็จจริงนี้ไม่มีการรับมรดกแทนที่นะคะ เลยไม่มีการใช้มาตรา หนึ่งหกสามเก้า มาตรา หนึ่งหกสี่สาม และมาตรา หนึ่งหกสามสี่ ค่ะ แล้วก็จบประเด็นเรื่องการรับมรดกของทายาทโดยธรรม ในฐานะที่เป็นญาติ ในฐานะที่เป็นคู่สมรส และการรับมรดกแทนที่แล้วนะคะ